นิกกี้ เอาจริง พาก้อยกินข้าวพร้อมแม่ คนนี้แหละแม่ของลูก เชื่อว่าหลายคนลุ้นและชื่นชอบคู่นี้เป็นอย่างมากสำหรับหนุ่มนิกกี้ณฉัตรและสาวก้อยอรัชพรที่ดูเหมือนหลังจากที่หนุ่มนิกกี้ประกาศว่าจะจริงจังกับสาวก้อยและอยากจริงจังด้วยก็เหมือนหนุ่มนิกกี้จะไปไหนมาไหนด้วยกันกับสาวก้อยตลอดแถมสาวก้อยยังเคยพาไปเปิดตัวกับคุณแม่ล่าสุดหนุ่มนิกกี้ยืนยันอยากจริงจังกับสาวก้อยถึงขนาดพามากินข้าวกับแม่ฝากตัวเป็นลูกสะใภ้เลยจ้า โดยการเจอกันกับคุณแม่ของหนุ่มนิกกี้นั้นทำเอาสาวก้อยตื่นเต้นไม่น้อยพร้อมทั้งขอฝากตัวเป็นลูกสะใภ้โชว์ฝีมือทำไข่เจียวให้แม่และพี่นิกกี้กินงานนี้คุณแม่เป็นคนพูดเองถูกชะตากับสาวก้อยเป็นอย่างมากทำเอาแฟนคลับลุ้นว่างานนี้ต้องมีลุ้นเผยสถานะกันสักหน่อยเป็นอีกคู่ที่น่ารักจริงๆจ้า